ร่วมแสดงความยินดีกับผศ.พิเศษดร.วิรศักดิ์ ห้าดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ควบตำแหน่งนายกของนายกในตำแหน่งของนายกสมาคมอบต.แห่งประเทศไทย
ขอกราบขอบพระคุณ ด้วยความจริงใจจะตั้งใจว่าจะพัฒนาตำบลคลองสามเป็นอันดับหนึ่งของประเทศต่อไปครับ
มุ่งมั่นพัฒนาเพื่อชาวคลองสามให้สมกับเป็นนายกอบต.เบอร์หนึ่งระดับประเทศครับ ที่กระทรวงแรงงานนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานให้การต้อนรับกลุ่มผู้นำแรงงานที่มามอบช่อดอกไม้ขอบคุณรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ช่วยผลักดันให้ร่างพระราชบัญญัติประกันสังคมผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีปลดล็อกพรบประกันสังคมสามขอเพิ่มสิทธิประโยชน์ผู้ประกันตนรองรับสังคมผู้สูงอายุเป็นผลสำเร็จครับสาระสำคัญของร่างพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับที่จุดๆๆพศจุดๆๆฉบับนี้นะครับเริ่มตั้งแต่ขยายความคุ้มครองให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จาก หกสิบ ปีเป็น หกสิบห้า ปีและขยายคำจำกัดความของการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุง่ายๆคือสามขอหนึ่งขอเลือกผู้ประกันตนนะครับสามารถจะเลือกเงินชราภาพเป็นแบบบำเหน็จหรือแบบบำนาญได้สองขอคืนยกตัวอย่างสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจในปัจจุบันนะครับผู้ประกันตนสามารถขอเงินสะสมกรณีชราภาพบางส่วนออกมาใช้ก่อนได้นะครับและสามขอกู้ผู้ประกันตนมีเงินสะสมกรณีชราภาพเป็นทุนอยู่แล้วก็สามารถนำมาเป็นหลักประกันขอกู้เงินกับสถาบันการเงินได้ครับส่วนสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนที่ยังไม่ชราภาพเช่นหนึ่งหญิงได้รับเงินสงเคราะห์จากการคลอดบุตรจากเดิม เก้าสิบ วันเป็น เก้าสิบแปด วันนะครับสองกรณีลูกจ้างผู้ประกันตนเกิดพิกลพิการทุพพลภาพได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้จากเดิมจ่ายร้อยละห้าสิบเป็นร้อยละเจ็ดสิบครับและสามกรณีสงเคราะห์บุตรนะครับหากลูกจ้างสิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตนประกันสังคมก็ยังจ่ายเงินสงเคราะห์บุตรต่อไปอีกหกเดือนครับ พ่วงถามแรงตอบแรงร่างพรบประกันสังคมเพิ่งผ่านคณะรัฐมนตรีแล้วจะสำเร็จในรัฐบาลชุดนี้หรือเปล่าครับ
เราจะออกกฎหมายลูกคุมตรงนี้อีกมาสิบห้าฉบับ เราจะถกกันอยู่ในกฎหมายลูกนะครับเข้าสู่สภาเราต้องทำกฎหมายลูกด้วยผมคิดว่าถ้าเกิดสุดท้ายแล้วจริงๆแล้วผมว่าประมาณสัก ห้าถึงหก เดือนน่าจะบรรจุอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรผมพยายามทำให้ทันเอาอย่างนี้นะครับผมจะตามเรื่องนี้อย่างสุดชีวิตของผมนะครับทำทุกอย่างให้เร็วที่สุดนะครับ
จะติดตามความคืบหน้าเป็นระยะระยะนะครับเจ้านายปูนปูน